สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Happy Game part ที่ สาม กันแล้วนะครับผมท่านผู้ชม แม่ part ที่แล้วนี่เป็นอะไรที่สับสนซะเหลือเกินนะครับผม คือจนผมคิดว่ามันไม่ใช่เกมผีแล้วอะเออไม่ใช่เกมที่น่ากลัวแล้วเอ้ย เรา เอากำลังจะพูดอะไรบางอย่างอยู่เลยเมื่อกี้ กำลังบอกว่าเกมกลายเป็นเกมที่ไม่น่ากลัว โอเคเราเฮ้ย เอาเดี๋ยวนะตอนนี้เราเกือบเห็นหน้าเราแล้วตอนนี้ ไม่ให้เราเข้าไม่เข้าก็ได้ เออเฮ้ยแต่เราต้องผ่านไป ดูมันแลบลิ้นใส่เราดิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงดึงลิ้นได้ ดึงนี่ดึงนี่ เออ เฮ้ย ไม่นะลิ้น <laughs> โอ้โห เราทำมันโกรธนะครับ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยทำไมยิ้มอ่ะ ทำไมยิ้มอ่ะ เฮ้ยเอ้า ตาออกแล้ว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะ เกิดอะไรขึ้นนะเฮ้ยเฮ้ย เคี้ยวเลือดจนมันใหญ่เหรอ เฮ้ย อ๋อเป่า โอเค เป่า โอเคตอนนี้ทำอะไรเราไม่ได้แล้วใช่ไหมเฮ้ย อุ้ย อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้นี้ผมกดที่ลูกโป่งมันแตกเลย เอานี่กลายเป็นร้องไห้เลย ปลอบใจเหรอ นี่มีการปลอบใจ ปลอบใจ ปลอบใจในความฝันของตัวเอง โอเคไปต่อได้แล้ว มันหลับแล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ยในสุด ในสุดก็กลับมาเป็นคนเดิม เฮ้ยตุ๊กตาตุ๊ก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหยิบอย่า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 ขอร้องเอาตุ๊กตาหมีมา ตุ๊กตาหมีของน้อง อย่าเอาตุ๊กตาหมีของน้องไป เฮ้ยไม่ใช่ตุ๊กตาหมีสินั่นมันคนละเกมแล้วมันมอง The Sleep อันนี้มัน Happy Game นะครับคือตุ๊กตากระต่าย ไม่ใช่ตุ๊กตาหมี อยากได้เหรอเนี่ยมีการล่อนะครับอยากได้หรือเปล่าอยากได้เหรอนี่มาเอาสินี่ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดนโดนโดน เอาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย เอาลงไปแล้ว ลงไปแล้วครับ เฮ้ย ลงมาอยู่ในความมืด เฮ้ยเอาเอาแย่งกันเอามีการแย่งกัน เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะกินเราอะแย่งกันกินนะครับ น่าจะแย่งกันกิน เฮ้ย โอ้โห ตอนนี้เราลงไปสู่ความมืดมน ตอนนี้คือมีทุกตัวเลยตอนนี้รวมเหมือนรวมตัวกันอะ ตอนนี้เหมือนรวมตัวกันเลยนะครับ หมายก็มีกระต่ายมี โอ้โหอมยิ้มนะครับเออ my god เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผู้ชมถ้าผมยืนตรงแสงนี้มันจะขยายออกเหรอ อ๋อนี่ไงมันขยายออกจริงๆด้วย เหมือนไอ้เจ้า หัวตรงกลางนี่เนี่ยมันเป็นตัววงการ เป็นตัวแบบ มันเหมือนสะกดจิตเราอะเออ บังคับเรา ให้เราฝันอะไรแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไปดีกว่า my god เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่อะไร อ่ะทำอะไรไม่ได้เลย โอ้โหนี่มาถือหัวตัวเองด้วยเนี่ย ในนี้มีอะไรไหม เฮ้ยส่องได้ เฮ้ย อ๋อนี่ไงส่องเข้ามา นี่คือหน้าเรา <laughs> นี่หน้าเรา เฮ้ยนี่อะไร เฮ้ยแย่งอะไรกันนะ แย่งอะไรเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ มันคือกล่องอะไรอ่ะมันแย่งกันทำไมอ่ะ มันต้องแย่งกันอ่ะเดี๋ยวนะ เอออ๋อ ออกไป จะเอากล่องอือ ปะโถออกไปนี่เออ จะดึงอะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะเป็นอ๋อที่ขีดไม้ขีดไฟนะครับ โอเคฉีดแล้วก็ฉีดอะไรล่ะ <laughs> เอิ่มเนี่ย เอา เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ จุ้ย เฮ้ยผมหยิบตัวมา เฮ้ย เอาอะไรอ่ะ เฮ้ยเผา โดนเผา โอ้ my god เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวลูดได้ ลูดลูด ไอ โอ้โหกระต่ายทำปิ้งย่าง ใหญ่ นั่นคือเราต้องทำนะครับ ถ้าใครดูทนดูไม่ไหวก็ ปิดคลิปไปได้เลยนะครับ อุ้ย อ้าว เฮ้ย เฮ้ยมีหัวใจ เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ ทำอะไรจะจะดึงหัวใจตัวเองเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อ ทำอะไร ไม่ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย หยิบหัวมา อ้าว เฮ้ย หัวใจอันมีความสุข เฮ้ยหยิบไม่ได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหัวใจเต้นแรงขึ้น โอ้โห อ้าวหายไป ตัวข้างบนหายไป โอเคอ่าเหลือตัวเดียวเอ้า โดนแหลกเป็นชิ้นๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมอ่ะ เอ้ย ฮัลโหลไปได้ไหมเนี่ย น่าจะไปน่าจะไปได้นะ ในนี้มีอะไรไหมอ่ะ เฮ้ยส่องดูอีก มีให้ส่องอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยหมุนได้ ฮึบหมุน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  แล้วก็มีกระต่ายนะครับ งั้นเอากระต่ายมาไว้ตรงนี้เหรอเฮ้ย อย่าบอกนะว่าจะบด บดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระต่ายลงไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยหมุนเรื่อยๆโอ้โห โอ้ my god ยืย my god ใส่อีกเหรอ ได้เดี๋ยวใส่ให้ มันใส่ไปกี่ตัวเนี่ยอ๋อใส่ได้แค่ใส่ทีละตัว มันใส่ได้ทีละตัวเอง โอเคใส่ไปแล้วนี่หมุนไป เออ เออโดนแล้วกระต่ายโดนเอ้ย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 อย่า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  อือหือ โอ้โห my god เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อตรงนี้เปิดได้ นี่เปิดได้ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ อ๋อ อ๋อ ลงไป นี่ อ๋อ เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวนะ ลงไปปุ๊บ นี่มา มานี่เลย ปึ๊บ อ๋อ โอเค กระต่ายอยู่ดีแล้ว นี่ โดนคืนบ้างเป็นยังไง นี่ โอเค กระต่ายเอาคืนครับ เจอกระต่ายเอาคืน เป็นไงล่ะ อื้อหือ โดนกระ อุ้ย นี่กระต่ายชอบใจ กระต่ายมีการแก้แค้นด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะดึงได้ ยอ เอาเหมือน เหมือนกันเลยอะ หัวใจเต้น เฮ้ย อื้อหือ อย่าทนดูเลย รีบหนีไปเลย โอ้โห โอ้ แย่แล้วไง ยังเหลืออีกลูกครับตอนนี้ เหลืออีกลูก ตอนนี้เหลืออีกลูกหนึ่งนะครับ ก็คือลูกนี้ ผมไม่รู้ว่าเราทำอะไรกับลูกนี้ได้หรือเปล่า แต่ก็น่าจะทำอะไรได้เหมือนกัน เฮ้ย อ๋อ เราส่องเข้าไปในตรงที่มันแตกนะครับ แล้วยังไง เฮ้ย ดึงขึ้นมา ยิ้ม เอ้า เอ้า เฮ้ย ชึบ อือหือ อมยิ้ม อมยิ้มแบบสยองขวัญ เฮ้ย ดึงได้อีกเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อันนี้นี่นี่ดึงได้ อ๋อโห นี่มีการเล่นเสียงนี่เล่นเสียงได้ นี่ เอ้า ดึง อ๋อ ดึง ข้างบนมีไหม โอ้โห เดี๋ยวนะ เฮ้ย อ่ะดึงอีก เออมีอะไรบ้างออกมาให้หมด ออกมาให้หมด ออกมาให้หมด โอ้โห หัวใจกระต่าย เฮ้ยดึงออกได้อีก อือหือ เอ้ย ตัวตนที่แท้จริงเราต้องเอาตัวตนตัวดึงตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมา เย้ย เฮ้ยเดี๋ยวนั้นหน้าอย่างงี้มันคุ้นๆจังอะ เฮ้ย ซูเชลหรือเปล่าเนี่ย ใช่นายหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวทับ เฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย หัวใจ หัวใจเต้น เฮ้ยเฮ้ยโอเคเหมือนเดิมเหมือนเหมือนกันเลย คล้ายคล้ายๆกันเลยนะครับเนี่ย มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จะ มันก็จะ เบิ่ม มันเบิ่ม เรียบร้อย มันเบิ่มไปแล้วครับ โอ้ นั่นไงกระต่ายเรา กระต่ายมาครับ โอ้ ได้กระต่ายมาแล้วครับ เฮ้ย ตื่นขึ้นมาแล้ว อะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ มามามามีมามีแมวอะไรแกงไม่รู้ เฮ้ย เอายังไม่เลิกอีกเหรอฮะยังไม่เลิกอีกใช่ไหมเนี่ย เอ้า สะกดจิตเราอีกแล้ว ให้เรานอน เหมือนเดิม ตอนนี้กระต่ายกับลูกบอลออกมา ออกมาจากความฝันแล้วนะครับ มีการ loading ด้วยนะครับ น่าจะจบแล้วมั้ง เฮ้ย มีต่อ มีต่อด้วย โอเคนะผมงั้นสำหรับ part นี้เดี๋ยวเราเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับนะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใน part ต่อไปนะครับผมสำหรับเกม Happy Game นะครับผมนะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Happy Game นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ